อารยาหญิงม่ายวัยห้าสิบปี ผู้ซึ่งความเหงากัดกินจิตใจมานานหลายปี หลังจากที่สามีผู้เป็นที่รักจากไปอย่างกระทันหัน อารยาใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ และทรัพย์สินที่สามีทิ้งไว้ให้ ความว่างเปล่าในใจก็ผลักดันให้เธอตัดสินใจ ทำในสิ่งที่ผู้คนรอบข้างมองว่าอาจจะไม่เหมาะสม นั่นคือการประกาศตามหาคู่ชีวิตคนใหม่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยเฉพาะบนพื้นที่สาธารณะอย่าง Facebook ที่ซึ่งเธอเชื่อว่ายังมีใครสักคนที่จะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิต ลลิตาเพื่อนสนิทของอารยา พยายามที่จะทัดทานการกระทำนี้อย่างถึงที่สุด ลลิตาเตือนถึงอันตรายที่จะแฝงมากับโลกดิจิทัล การตรวจสอบตัวตนที่ไม่เข้มงวด และเจตนาของผู้คนที่ไม่สามารถลวงรู้ได้ง่ายๆ เธอชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงของการถูกหลอกลวง โดยเฉพาะเมื่อสถานะของอารยาเป็นที่รู้จักกันในหมู่คนรู้จักกันดีว่า เป็นหญิงม่ายที่มีฐานะดี แต่ความเหงาก็ได้บดบังเหตุผลของอารยาจนหมดสิ้น คำเตือนของลลิตากลับถูกมองข้ามไป เสมือนเสียงนกเสียงกาที่ดังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา อารยาต้องการเพียงความอบอุ่นอย่างเร่งด่วน โดยไม่สนใจว่าไฟที่จะเข้ามาจะดับความหนาวเย็น หรือจะมาแผดเผาตัวเองกันแน่ และแล้วชีวิตของอารยาก็ได้มาโคจรพบกับกวิน ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ที่เข้ามาในช่องการสื่อสารส่วนตัวของเธออย่างรวดเร็ว กวินใช้คำพูดที่อ่อนโยน นุ่มนวล แล้วก็เต็มไปด้วยความเข้าใจอย่างประหลาด เหมือนกับว่าเขารู้จักความโดดเดี่ยวของเธอเป็นอย่างดี เขาเข้ามาเติมเต็มช่องว่างของอารมณ์ที่อารยาพยายามที่จะหลีกหนีมาตลอดหลายปี การสื่อสารของกวินทำให้โลกของอารยากลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่เคยแห้งแล้งค่อยๆเติมเต็มไปด้วยความชื่นชม และเสน่หาที่ฝ่ายชายมอบให้ อารยาหลงไหลในความสดใสและพลังงานของหนุ่มรุ่นลูกคนนี้จนหมดใจ เธอมองข้ามความแตกต่างของอายุที่ห่างกันถึง ยี่สิบห้า ปีอย่างง่ายดาย ความสัมพันธ์ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว อารยาไม่รอช้าที่จะเปิดรับกวินเข้ามาในชีวิต เธอตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาฉันสามีภรรยา แม้จะมีเสียงซุบซิบนินทาจากคนรอบข้างที่มองว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่ต่างอะไรกับแม่กับลูกที่มาอยู่ด้วยกัน อารยาก็ยืนกรานที่จะไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น เธอเชื่อมั่นในความรักที่เธอได้รับและก็มอบให้ ลลิตาพยายามเข้ามาเยี่ยมเยียนและสังเกตการความสัมพันธ์ครั้งนี้ เธอทำได้แต่เพียงถอนหายใจด้วยความกังวล เพราะทุกครั้งที่มาถึง เธอมักจะเห็นอารยาอยู่ในภวังค์ของความรัก โดยที่กวินแสดงท่าทีเป็นเจ้าของทรัพย์สินและอำนาจในบ้านหลังนี้อย่างโจ่งแจ้งมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปไม่นานนัก กวินก็เริ่มที่จะเผยท่าแท้ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังของรอยยิ้มที่อ่อนหวาน บทบาทที่เขาแสดงในตอนแรกๆค่อยๆจางหายไป สิ่งที่เข้ามาแทนคือความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเจตนาที่มุ่งหวังเพียงทรัพย์สินของอารยา การเริ่มต้นเป็นไปอย่างแนบเนียน เขาเริ่มต้นจากการขอยืมเงินเพียงเล็กน้อย อ้างถึงปัญหาเร่งด่วนของครอบครัว หรือความจำเป็นในการลงทุนในธุรกิจที่ฟังดูดี แต่ไม่เคยมีอยู่จริง จากเงินเล็กน้อยก็กลายเป็นเงินจำนวนมากขึ้น จนกระทั่งเริ่มมีการเรียกร้องให้โอนทรัพย์สินบางส่วน หรือให้สิทธิ์ในการบริหารจัดการบัญชีการเงินส่วนตัวของอารยา ความรักที่เคยหวานชื่นก็เริ่มเปลี่ยนเป็นขมขื่น เมื่ออารยาเริ่มตระหนักถึงความผิดปกติในพฤติกรรมของกวิน การใช้จ่ายของเขาสุรุ่ยสุร่ายอย่างน่าตกใจ และเวลาที่เขาให้เธอนั้นก็น้อยลงเรื่อยๆ ความจริงที่ว่าเขาแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นนอกบ้าน โดยไม่ได้เกิดเพียงแค่ครั้งเดียว แต่เป็นวงจรของการนอกใจที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยมีหลักฐานที่เริ่มปรากฏเห็นได้ชัด การที่กวินเข้ามายุ่งเกี่ยวกับอารยาผ่านแพลตฟอร์มหาคู่ กลายเป็นหนทางสู่หายนะทางการเงินอย่างแท้จริง เมื่ออารยาตื่นจากความหลงไหล เธอก็พบว่าตัวเองได้สูญเสียเงินทองไปเกือบหมดสิ้น แต่ต้องตกอยู่ในสภาพผู้ที่ถูกควบคุมจากฝ่ายชาย ความเจ็บปวดจากการถูกทรยศหักหลังในเรื่องความรัก ยังไม่เท่ากับความรู้สึกที่ถูกหลอกเอาเงินไปจนสิ้นเนื้อประดาตัว อารยาทบทวนทุกย่างก้าวในความสัมพันธ์นี้อย่างละเอียด เธอยอมรับว่านี่อาจจะเป็นผลกรรมจากการตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น ที่ปล่อยให้ความเหงามาครอบงำจนทำให้มองไม่เห็นความจริง การลงทุนในความรักนี้ก็ได้นำมาซึ่งความพินาศอย่างแท้จริง ทั้งทางด้านจิตใจและทรัพย์สิน เมื่อความจริงปรากฏอย่างชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธได้ อารยาจึงตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนี้อย่างเด็ดขาด เธอขอเลิกลาและต้องการทวงทรัพย์สินเท่าที่จะพอทวงได้ ชีวิตของอารยาหลังจากตัดสินใจขอเลิกลากับกวินไปก็ได้เปลี่ยนไปสู่ความมืดมิด และความหวาดผวาอย่างสิ้นเชิง เธอไม่ได้รู้สึกถึงความเหงาอีกต่อไป แต่ถูกแทนที่ด้วยความกลัว ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการตามหาความรักในโลกออนไลน์ ก็ได้กลายเป็นพันธนาการที่รัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก กวินไม่ได้หายไปจากชีวิตของเธอตามที่มันควรจะเป็น แต่กลับแสดงถึงความอำมหิตออกมาอย่างเต็มที่ เขาต้องการให้อารยาตกอยู่ภายใต้อำนาจของเขาตลอดไป และทรัพย์สินที่ได้ไปแล้วต้องไม่มีวันได้ถูกทวงคืน ทันทีที่อารยาแสดงเจตนาที่จะยุติความสัมพันธ์อย่างเด็ดขาด โทรศัพท์ของเธอก็เต็มไปด้วยข้อมูลที่ข่มขู่ที่รุนแรงและก็หยาบคาย ข้อความเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่การประณามหรือว่าตำหนิ แต่เป็นการข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายของเธออย่างชัดเจน กวินรู้ดีว่าอารยาให้ความสำคัญกับลูกๆของเธอมากเพียงใด เขาจึงใช้จุดอ่อนนี้ในการบีบคั้น โดยการส่งข้อความข่มขู่ลูกๆของเธออย่างละเอียดถี่ถ้วน ทำให้หัวอกของคนเป็นแม่แตกสลายด้วยความกลัวที่ไม่อาจบรรยายได้ อารยาพยายามเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บล็อกการติดต่อทุกช่องทาง แต่กวินก็ยังคงหาทางเข้าถึงตัวเธอได้อย่างน่าสะพรึงกลัว เหมือนกับว่าเป็นเงาที่ติดตามตัวชั่วชีวิต ความรุนแรงของการข่มขู่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกออนไลน์หรือโทรศัพท์เท่านั้น กวินก็เริ่มปรากฏตัวที่บริเวณบ้านของอารยาบ่อยขึ้น เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวของเขา ซึ่งส่วนใหญ่มีรูปลักษณ์และกิริยาที่ดูคุกคาม พวกเขาร่วมกันส่งสัญญาณเตือนภัยที่น่ากลัว ทั้งการยืนจ้องมองจากนอกรั้ว การตะโกนด่าทอด้วยถ้อยคำที่ต่ำทราม และการขับรถวนเวียนในยามค่ำคืน การกระทำเหล่านี้สร้างบรรยากาศของความไม่ปลอดภัยถึงขั้นสูงสุดกับอารยาและลูกๆ ทุกคืนที่ผ่านไปคือการต่อสู้กับความวิตกกังวล ว่าเสียงประตูที่ดังขึ้นอาจจะนำมาสู่ความสูญเสียที่ไม่สามารถแก้ไขได้ อารยาเริ่มตระหนักว่าการเผชิญหน้ากับคนกลุ่มเหล่านี้ด้วยตนเองนั้นจะอันตรายเกินไป เธอต้องการความช่วยเหลือแต่ความอับอายจากการที่ถูกหลอกและเรื่องราวความรักต่างวัยก็ทำให้เธอไม่กล้าเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมด มีเพียงลลิตาเพื่อนสนิทของเธอเท่านั้นที่จะพอรับรู้ถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ ลลิตาพยายามเกลี้ยกล่อมให้อารยาไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ความกลัวที่จะถูกข่มขู่ก็ทำให้เธอลังเล การเปิดเผยเรื่องราวอาจทำให้กวินใช้ความรุนแรงโดยที่ไม่ลังเลก็เป็นได้ อารยาติดอยู่ในวงจรแห่งความกลัว การยอมจำนนดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ปลอดภัยที่สุดในแง่ของการรักษาชีวิตลูกๆ แม้ว่าจะต้องแลกมากับการสูญเสียทรัพย์สินทั้งหมดก็ตาม แต่การยอมจำนนก็ไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง เพราะกวินก็ยังคงเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆ ความตะกะตะกามของเขาไม่มีขีดจำกัด เมื่อเขาได้ทรัพย์สินไปแล้ว เขาก็ยังต้องการควบคุมชีวิตของอารยาไว้ทั้งหมด เขาใช้ภาพลักษณ์ของเธอในอดีตมาเป็นเครื่องมือในการข่มขู่ ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การปกครองของเขาต่อไปอย่างไม่มีอิสระ หากเธอยังคงหลบซ่อนและหวาดกลัวเช่นนี้ ชีวิตของเธอและลูกๆจะไม่มีวันได้กลับสู่ความสงบแน่นอน อารยาจึงตัดสินใจเด็ดขาด เธอติดต่อไปยังรายการโทรทัศน์ที่เน้นการช่วยเหลือผู้คนที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกหลอกลวงและถูกคุกคาม การปรากฏตัวในรายการไม่ใช่เพียงแค่การเรียกร้องความเป็นธรรม แต่เป็นการประกาศสงครามกับคนที่ทำลายชีวิตเธอ การเปิดโปงพฤติกรรมของกวินและครอบครัวต่อหน้าสาธารณชน คือหนทางที่จะทำลายอำนาจที่เขาใช้ข่มขู่เธอมาตลอด ความกลัวได้ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และเพื่อทวงคืนศักดิ์ศรีที่สูญเสียไป แม้ว่าการเดินออกมาเปิดเผยความจริง จะต้องแลกมาด้วยความอับอาย และคำวิพากษ์วิจารณ์จากสังคม แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกใดอื่น วันที่ไปออกรายการเป็นวันที่เธอมีความตึงเครียดสูงสุดในชีวิตของอารยา เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความเหงา ที่ผลักดันให้เธอเข้ามาสู่แพลตฟอร์มของการหาคู่ในโลกออนไลน์ การพบกับกวินก็เข้ามาพร้อมกับคำพูดที่หวานหู การยอมรับความสัมพันธ์ต่างวัยที่ถูกสังคมตั้งคำถาม ไปจนถึงจุดที่ความรักเปลี่ยนเป็นความโลภ การนอกใจและการถูกหลอกลวงทางการเงิน จนหมดเนื้อสิ้นตัว และในที่สุดก็คือการถูกข่มขู่ การทำลายร่างกายและชีวิตลูกๆของเธอ น้ำเสียงของอารยาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความจริงใจ ผู้ชมทางบ้านได้รับรู้ถึงความทุกข์ทรมานที่เกิดขึ้นของการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ทันทีที่เรื่องราวของอารยาถูกเผยแพร่ออกไปสู่สาธารณชน ก็เกิดแรงสั่นสะเทือนในสังคมอย่างรุนแรง ประชาชนส่วนใหญ่แสดงความเห็นอกเห็นใจต่ออารยาที่เป็นเหยื่อ และก็พุ่งเป้าประณามพฤติกรรมอันชั่วร้ายของกวินและครอบครัวทันที พลังของสาธารณะได้ทำลายเกราะป้องกันและความกล้าที่จะคุกคามของกวินอย่างสิ้นเชิง และใช้ชื่อเสียงและอิทธิพลในการข่มขู่เขา ลลิตาเพื่อนสนิทของอารยาก็เข้ามาเป็นกำลังใจในการต่อสู้ครั้งนี้ เธอช่วยอารยาในการรวบรวมหลักฐานทางด้านการเงินทั้งหมด ทั้งเรื่องการโอนเงิน การเซ็นเอกสาร การโอนทรัพย์สิน และหลักฐานการข่มขู่ผ่านข้อความ และการบันทึกโทรศัพท์ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกนำไปประกอบการแจ้งความ ดำเนินคดีอาญาอย่างเป็นทางการ การตัดสินใจที่จะออกมาเปิดโปงความจริง ทำให้กระบวนการทางกฎหมายสามารถเดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว เพราะทั้งพยานบุคคล พยานหลักฐาน มีน้ำหนักชัดเจนเพียงพอที่จะนำไปสู่การจับกุม และการพิจารณาคดี การดำเนินคดีเป็นไปด้วยความเข้มข้น มีการไต่สวนถึงเจตนาของกวินในการเข้ามาหาอารยาตั้งแต่เริ่มแรก ซึ่งศาลได้พิจารณาจากหลักฐานและพฤติกรรมที่สอดคล้องกับการฉ้อโกง และความประสงค์ร้ายอย่างชัดเจน คำแก้ตัวของกวินและครอบครัวที่พยายามอ้างถึงความรักและความยินยอมของฝ่ายหญิงก็ถูกปัดตกลงไป เพราะพฤติกรรมสุดท้ายที่ใช้การข่มขู่เอาชีวิตนั้น เป็นการยืนยันถึงความผิดที่มิอาจปฏิเสธได้ ในที่สุดบทสรุปของเรื่องราวนี้ก็มาถึง กวินและสมาชิกในครอบครัวที่ให้การสนับสนุนในการข่มขู่ก็ถูกดำเนินคดีและรับโทษตามกฎหมายอย่างสาสม แม้คำพิพากษาจะทำให้พวกเขาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตน แต่สำหรับอารยาแล้วการสูญเสียทรัพย์สินไปเกือบทั้งหมดนั้น ยากที่จะเรียกคืนมาได้ทั้งหมด สิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองและลูกๆและการหลุดพ้นจากวงจรแห่งความหวาดกลัวที่ติดตามเธอมานานหลายเดือน ความรักที่เธอตามหาผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ได้มอบบาดแผลที่ยากที่จะลืมเลือน และก็ทำให้เธอตระหนักถึงความจริงที่ว่า ความเหงาไม่อาจแก้ไขได้ด้วยการหลงใหลในภาพลวงตา อารยาใช้เวลาอีกนานในการเยียวยาจิตใจ และจัดการกับหนี้สินที่เกิดขึ้นจากการถูกหลอกลวง เธอได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตว่า ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความแตกต่างของอายุ แต่อยู่ที่สันดานและความมุ่งร้ายที่แฝงมาในคราบของความรัก การเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชำระกรรม และเรียกคืนพลังอำนาจให้กับตัวเอง เธอเป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนให้กับผู้กำลังเผชิญความเหงา และกำลังตัดสินใจเข้าสู่วงการหาคู่ทางออนไลน์ว่า ต้องใช้สติปัญญาและรอบคอบให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ความรักกลายเป็นเปลวเพลิงที่เผาผลาญชีวิตจนหมดสิ้น